อะไรโถส้วมของขวัญ What โอ้โห เฮ้ย เป็นไว สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วสำหรับการ reaction โลกคู่ขนาน Skibidi Toilet จากช่องคุณ dom studio ตอนนี้มีการปล่อย อี พี ที่ สิบแปด มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะทำการ reaction รวมถึงสรุปเนื้อหาว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปดูตอนใหม่ล่าสุดเราไปทบทวนกันหน่อยว่าก่อนหน้านี้มีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วกองกำลังฝ่ายพันธมิตรได้บุกเข้ายึดฐานบัญชาการ Skibidi Toilet จุดที่ สาม โดยเราจะได้รับบทบาทเป็น พี โอ วี Black Camera Woman การต่อสู้เป็นไปอย่างสูสี ฝ่ายชักโครกมีใจแอนแมดแม็ก Skibidi Toilet เป็นแกนนำในการต่อสู้ ส่วนฝ่ายพันธมิตรนั้นก็ได้ Titan Speakerman ร่างอัปเกรดเข้ามาเป็นแกนนำในการทลายฐานจุดที่ สาม ของกลุ่ม Skibidi Toilet ถึงแม้อุปสรรคจะมาก แต่ฝ่ายพันธมิตรก็ยังคงสามารถเข้าไปยังห้องแลบของกลุ่มชักโครกได้อยู่ดี และในตอนสุดท้ายนั้นเหมือนว่า ที วี Woman จะเห็นความลับอะไรบางอย่างเกี่ยวกับกลุ่ม Skibidi Toilet อีกด้วย และนั่นก็คือความเดิมจากตอนที่แล้ว ทางด้านของ Titan Speakerman ได้รับการอัปเกรดมาใหม่ บอกเลยว่าไฉไลยิ่งขึ้นกว่าเดิมฮะ คราวนี้ต้องมารอดูว่าใน อี พี ที่สิบแปด จะมีตัวละครมหา titan ตัวไหนปรากฏกายเพิ่มเติมหรือเปล่า แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันฝากทุกคนกดไลค์ฝากทุกคนกดแชร์ ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ mobydick Channel กันไว้ด้วย และถ้าทุกคนกดเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปดูกันเลย มาทุกคน อี พี ที่สิบแปด จากช่องคุณ dom studio โอ้ยมันถึงกระสักกระตุกกันเลย camera man อุ้ย ระเบิดเลยเหรอ อุ้ย เป็นแบบ missile อะจรวดนำวิถีอะ เฮ้ย ร่วงเหรอนี่คือเมื่อกี้อยู่บนฮอเหรออุ้ย แล้วคือภาพโคตรสวย เอาพูดไป อุ้ยแล้วดูผ่ากระสุน คือจำนวนกระสุน ดริลแมนไหวไหม ขึ้นมาก่อน โอ้โหเราต้องลากดริลแมนออกมาก่อนตอนนี้พันธมิตรกับ Skibidi Toilet คือแบบบู๊กันแบบสุดๆเลยอะ เอาปืน อาร์ พี จี มาก่อน เอายังไม่ยิงอีกเหรอ เล็งอยู่นานเหลือเกิน อะไรวะ กล่องของขวัญ อะไรโถส้วมของขวัญ What What อะไรวะ <laughs> เดี๋ยวผิดข้างเพื่อน ยังไง อุ้ย อะไรวะน่ะ โอ้ยแล้วมันคือว่าชนแหลกแจกกระจายมาเลย อุ้ยแล้วแบบ firework เหรอ ใคร Titan Cameraman เหรอ เชดมาว่ะ โอ้ เขาเรียกปืนอะไรอ่ะไอ้ปืนโม่เนี่ยจำชื่อมันไม่ได้ กด ยังไง โอ้ หัวแบะ เชด เอาเรื่องจัดว่ะ เฮ้ยอะไรอีกอะ มีอะไรมาเซอร์ไพรส์อีก อันนี้คือแบบอัปเกรดมาแล้วนะทางด้านของ Titan Cameraman ครับ ชอบไอตัวเนี้ยไอตัวชักโครกตัวเนี้ยแบบมันสีมันดู colorful ดีอะ เฮ้ยเอาว่ะ อยู่ในช่วงเทศกาลแบบคริสต์มาสปีใหม่เลยด้วยไง หมวก โอ้แต่ภาพสวยมากนะ ใครดีกว่าตอนเนี้ย อุ้ย spider เหรอ เฮ้ยด็อกเตอร์ <laughs> เอาว่ะไอ้ด็อกเตอร์มันยิ้มยิ้มรับไอ้ตัวนี้เฮ้ย เพนนีวาย เชด มาแบบได้ตีแบบสวนสนุกตัวตลกเหรอ เชดโดชักโครกตัวตลกทุกคน <laughs> ยังไงด็อกเตอร์เอาเขาไหม อะไรวะ <laughs> จบ เฮ้ยชอบว่ะและก็จบไปที่เรียบร้อยสำหรับ อี พี ที่สิบแปด โลกคู่ขนาน Skibidi Toilet จากช่องคุณ dom studio เดี๋ยวเราจะมาทำการ recap สิ่งที่น่าสนใจใน อี พี นี้ให้ทุกคนได้ฟังกันครับเมื่อเริ่ม อี พี ที่สิบแปด มาตัวของเราจะอยู่บนเฮลิคอปเตอร์ของกลุ่มพันธมิตร และเมื่อหันไปด้านหลังก็จะเห็นข้อความที่ส่งมาจากกลุ่ม Drillman ว่าต้องการสำรองข้อมูล แต่ camera man ที่อยู่ตรงนั้นยังไม่ทันได้ทำอะไร ก็ถูกจรวด missile ยิงใส่เขาอย่างจัง จนทำให้เครื่องเสียการควบคุมและกำลังจะตกลงสู่พื้น พี โอ วี camera man ไม่มีทางเลือกจำเป็นต้องกระโดดออกจากเฮลิคอปเตอร์พร้อมใช้ร่มชูชีพเพื่อพาตัวเองลงสู่พื้นอย่างปลอดภัย ซึ่งขณะที่อยู่ด้านบนนั้น หากมองลงมาด้านล่าง ก็ต้องบอกเลยครับว่านี่มันหนังสงครามชัดๆ กลุ่ม Skibidi Toilet กับกลุ่มพันธมิตรเปิดศึกกันแบบไม่มีใครยอมใคร และเมื่อ พี โอ วี Cameraman ลงถึงพื้นแล้ว ก็ได้มีลัก Cameraman ยัดปืน อาร์ พี จี ใส่มือของเรา ซึ่งต้องบอกเลยว่า พี โอ วี Cameraman ก็ต้องรับมาแบบงงๆนะฮะพอหันไปด้านหน้าจะเห็นป้ายว่า Drillman Base เท่ากับว่าตอนนี้เราอยู่ในฐานบัญชาการของกลุ่ม Drillman แต่ถูกพวก Skibidi Toilet บุกเข้าโจมตี การต่อสู้ดำเนินต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งการปรากฏตัวของ Fireworks Skibidi Toilet หรือเจ้าโถส้วมผุไฟ ที่ร่างกายของเขามาในสีสันสดใส แต่ว่าหน้าตาไม่ได้น่ารักตามสีเลยนะฮะผ่านไปไม่นานเจ้า Fireworks Skibidi Toilet ก็เริ่มแผลงฤทธิ์ไล่บี้ไล่ฆ่าทุกคนที่อยู่ตรงนั้น ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งไล่ชน หรือแม้แต่ยิงพลุไฟใส่กลุ่มอาริอัน แต่แล้วก็ได้ Titan Cameraman เข้ามาดับซ่า ซึ่งต้องบอกเลยว่าการมาครั้งนี้ของพี่ใหญ่ Titan Cameraman นั้น มีการอัปเกรดร่างกายมาใหม่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นปืนกลที่ไหล่ทั้งสองข้าง รวมถึงอาวุธที่แขนก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบไปด้วย ส่วนชุดที่เขาสวมใส่ยังคงโทนสีดำเหมือนเดิม เมื่อจัดการ Fireworks Skibidi Toilet เรียบร้อยแล้ว ตัวของเราจะได้เห็นกับรถบรรทุกขนของขนาดใหญ่เข้ามายังฐานของกลุ่ม Drillman ผมคิดว่าน่าจะเป็นหัวสว่านของ titan Drillman แน่ๆเลยฮะ จากนั้นภาพก็ตัดมาอีกฉากหนึ่งซึ่งเราจะได้เจอกับ Scientist Skibidi Toilet ที่เคยเห็นใน อี พี ที่สิบสี่ จากช่อง dom studio หรือจะเป็นที่เคยเห็นในจักรวาลหลักของคุณ DaFuqBoom อี พี ห หกสิบเจ็ด ในซีรีส์หลัก Scientist Skibidi Toilet นั้น ได้ตายลงไปด้วยเงื้อมือของ Cinema Titan แต่ในโลกคู่ขนานของช่อง Dom Studio นั้น ตัวของ Scientist Skibidi Toilet ยังคงมีชีวิตอยู่ แถมมันยังมีปืนหยุดเวลาของ Titan Clockman ที่สามารถแก้ทางผู้ควบคุมเวลาได้ด้วย และช่วงท้ายคลิปเราจะได้เจอกับเพนนีวายพร้อมลูกสมุนโจ๊กเกอร์ Skibidi Toilet จำนวนมาก ซึ่งเอาตรงๆเรายังไม่รู้นะว่าโจ๊กเกอร์ Skibidi Toilet จะมีความสามารถอะไร รวมถึงตัวของเพนนีวายด้วยนั่นเอง และนี่ก็คือบทสรุป อี พี ที่ สิบแปด ตอนใหม่ล่าสุดจากช่องคุณ dom studio มีตัวละครใหม่เกิดขึ้นมามากมายครับ บอกเลยว่าถ้าเกิดยังเป็นแบบนี้ไม่จบง่ายๆแน่ๆสำหรับซีรีส์ Skibidi Toilet จากช่องคุณ dom studio เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลย และก่อนที่จะจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับ mobydick Channel กันไว้ด้วยวันนี้ผมน่าจะจากลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ